tinh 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 tinh

ไายเมียตายคนเอาโอ้ยตายพอดีเมียพอพอพอพ่อเนนเ้นนนนาอยกโอ๋พอแล้วน่นใหญ่เสียงเนี่ยนี่ทำลูปเมื่อกี้ได้นงนะพอเล่าเีย

Wow, what I oh, what a look, poor. Beautiful.